ศาสนาหนึ่งถือกำเนิดขึ้นกลางสนามชนกันของศรัทธา จนคนจำนวนมากถูกบีบให้เลือกข้าง แต่ชายคนหนึ่งกลับตอบด้วยคำถามง่ายๆที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ถ้าพระเจ้ามีจริง ทำไมมนุษย์ต้องฆ่ากันในนามของพระเจ้า ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่ล้วนมีที่มา Podcast สำหรับชาวเราที่อยากย้อนอดีต เพื่อกลับมาเข้าใจปัจจุบัน เพราะทุกเรื่องราวนั้นล้วนมีที่มา ขอบคุณสมาชิกช่องผู้สนับสนุน และขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ วันนี้ผมมดแดงจะพาคุณผู้ฟังไปกำเนิดศาสนาซิกข์ เมื่อศรัทธาเกิดจากความขัดแย้ง เราย้อนกลับไปที่แคว้นปัญจาบ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอนุทวีปอินเดีย พื้นที่ตรงนี้เหมือนประตูหน้าบ้านของภูมิภาค ใครจะเข้ามา ทั้งพ่อค้า กองทัพ แนวคิดใหม่ๆ ก็มักผ่านปัญจาบก่อน และพอของมันผ่านเยอะ ชีวิตผู้คนก็ซับซ้อนขึ้นโดยธรรมชาติ ช่วงเวลาสำคัญคือราวปลายคริสตศตวรรษที่ 15 ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ 16 ตอนนั้นอินเดียเหนืออยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านเดลี แล้วต่อมาก็เข้าสู่ยุคจักรวรรดิโมกุล ในสังคมเดียวกันมีทั้งฮินดู อิสลาม และกลุ่มนักบวช นักพรต สำนักภักติต่างๆ สิ่งที่คนทั่วไปสัมผัสได้ไม่ใช่แค่ศรัทธา แต่คือกำแพงระหว่างศรัทธา กำแพงชนชั้น กำแพงพิธีกรรม กำแพงภาษา และกำแพงอำนาจ ลองนึกภาพชาวบ้านธรรมดาในยุคนั้น เขาอาจเกิดมาเป็นคนชั้นล่าง ทำงานหนักทั้งชีวิต แต่เวลาจะเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ กลับถูกบอกว่าคุณไม่คู่ควร อีกด้านหนึ่ง บางคนถูกกดดันให้ต้องปรับตัวตามอำนาจการเมือง เปลี่ยนธรรมเนียม เปลี่ยนภาษา เปลี่ยนการนับถือเพื่อความอยู่รอด ศรัทธาที่ควรจะเป็นที่พึ่งของใจ กลายเป็นสนามที่มีเงื่อนไขเต็มไปหมด ในฉากแบบนี้เอง มีชายคนหนึ่งเกิดขึ้นในครอบครัวธรรมดา เขาชื่อนานัก หรือที่เรารู้จักกันว่าคุรุนานัก ตำนานเล่าว่าเขาเป็นเด็กที่ช่างตั้งคำถาม ไม่ค่อยเชื่อคำตอบที่มาจาก เพราะเขาบอกมา เขามองเห็นความศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตประจำวันมากกว่าการวัดกันด้วยพิธี มีเรื่องเล่าคลาสสิกที่สะท้อนวิธีคิดเขา ตอนที่ครอบครัวอยากให้เขาทำพิธีตามประเพณีบางอย่าง เขากลับตั้งคำถามว่า ถ้าพิธีทำให้เราดีขึ้นจริง ทำไมคนทำพิธีถึงยังดูถูกคนอื่นอยู่ ถ้าพระเจ้ามองคนเท่ากัน ทำไมมนุษย์จึงสร้างระบบที่ทำให้คนไม่เท่ากัน แต่จุดเปลี่ยนของเรื่องราว และเป็นจุดที่ทำให้ซิกกลายเป็นศาสนาที่มีตัวตนชัดเจน คือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของคุรุนานัก ตามตำนานที่เล่ากันแพร่หลาย เขาหายตัวไปช่วงหนึ่งหลังลงไปในแม่น้ำ แล้วกลับมาเปลี่ยนไป ประโยคที่ถูกอ้างถึงมากที่สุดคือใจความประมาณว่า ไม่มีฮินดู ไม่มีมุสลิม ฟังดูเหมือนประโยคที่แรงนะครับคุณผู้ฟัง แต่เจตนามันไม่ได้หมายถึงลบศาสนาใครทิ้ง มันหมายถึงในสายตาของพระเจ้า คุณค่าความเป็นมนุษย์มาก่อนป้ายชื่อที่เราติดกันเอง จากนั้นคุรุนานักเริ่มเดินทางและสอนผู้คน สิ่งที่เขาพูดไม่ใช่แค่คำสอนลอยๆ แต่เป็นคำสอนที่เอามาวางบนชีวิตจริงได้ พระเจ้ามีหนึ่งเดียว เข้าถึงได้โดยการรำลึกถึงพระนาม การทำงานสุจริต และการแบ่งปัน ไม่ใช่ด้วยการกีดกัน ไม่ใช่ด้วยชนชั้น และไม่ใช่ด้วยการใช้ความรุนแรง แล้วศาสนาจะเกิดได้ยังไงจากแนวคิดแบบนี้ คำตอบคือมันไม่ได้เกิดจากการประกาศตั้งองค์กรในวันเดียว มันเกิดจากการที่คนจำนวนมากเริ่มรวมตัวกันเป็นชุมชนที่ใช้ชีวิตตามแนวทางนี้จริงๆ ชุมชนที่เปิดรับคนต่างพื้นเพ ให้นั่งกินอาหารร่วมกันในที่เดียว ไม่ถามว่าคุณมาจากชนชั้นไหน สิ่งนี้ไม่ใช่แค่กิจกรรมศาสนา แต่มันคือการท้าทายโครงสร้างสังคมอย่างเงียบๆ และเมื่อใดก็ตามที่แนวคิดท้าทายโครงสร้างอำนาจ ความขัดแย้งก็มักจะตามมาเสมอ เพราะการบอกว่ามนุษย์เท่ากันฟังดูสวยงามในคำพูด แต่สำหรับระบบที่ได้ประโยชน์จากความไม่เท่ากัน มันคือระเบิดตัวชัดๆ part นี้เราเพิ่งเห็นเมล็ดพันธุ์ของซิกข์ ศรัทธาแบบใหม่ที่ยืนยันความเท่าเทียม และปฏิเสธกำแพงที่ศาสนาและอำนาจสร้างขึ้น แต่คำถามสำคัญคือ เมื่อชุมชนนี้โตขึ้น พวกเขาจะอยู่รอดได้ยังไงในยุคที่การเมืองและศาสนาผูกกันแน่น ใน part หน้าคุณผู้ฟังจะได้เห็นว่าทำไมคำสอนเรื่องสันติ ถึงค่อยๆต้องพัฒนาไปสู่วินัย และตัวตนที่แข็งแรงขึ้น และนี่คือจุดที่ทำให้ซิกไม่ได้เป็นแค่แนวคิดทางใจ แต่กลายเป็นพลังทางสังคมที่โลกต้องหันมามอง เมล็ดพันธุ์ที่คุรุนานักหว่านไว้ ไม่ได้โตเป็นศาสนาแบบแยกตัวโดดๆ มันโตเป็นชุมชนที่มีชีวิต มีวัฒนธรรม มีระบบดูแลกันเอง และยิ่งชุมชนนี้โตเท่าไหร่ มันยิ่งเริ่มชนกับโลกจริงมากขึ้นเท่านั้น หลังคุรุนานัก แนวทางของซิกถูกส่งต่อผ่านคุรุรุ่นถัดๆมา ตรงนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ฟัง เพราะคำว่าคุรุในบริบทซิกไม่ได้หมายถึงแค่อาจารย์สอนธรรม แต่เป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นคนที่ทำให้แนวคิดกลายเป็นรูปธรรม คุรุกลุ่มแรกๆทำสิ่งที่ดูเหมือนเล็ก แต่ความหมายใหญ่ พวกเขาสร้างศูนย์รวมชุมชน จัดระเบียบการพบปะ การสวด การเรียนรู้ และที่เด่นมากคือลังการ หรือครัวชุมชน ที่ให้คนกินอาหารร่วมกัน ฟังดูเหมือนเรื่องอาหารใช่ไหมครับ แต่ในยุคนั้นมันคือการประกาศว่า คนเท่ากันจริง ไม่ใช่แค่พูด ต้องนั่งพื้นเดียวกัน กินหม้อเดียวกัน แบ่งกันเหมือนครอบครัวเดียวกัน สิ่งนี้ไปกระทบอะไร ไปกระทบระบบชนชั้นแบบตรงๆ และไปกระทบความคิดที่ว่าศาสนาต้องมีประตู มีคนเฝ้าประตู มีคนกำหนดว่าใครเข้าได้ใครเข้าไม่ได้ ซิกในยุคแรกเลยมีภาพของความเท่าเทียมที่จับต้องได้ แต่พอจับต้องได้ มันก็ถูกจับตาได้เหมือนกัน แล้วโลกภายนอกตอนนั้นเป็นยังไง อินเดียเหนือกำลังอยู่ในยุคจักรวรรดิโมกุล ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางการเมือง ในระบบนี้ศาสนาและอำนาจมักเดินคู่กัน ผู้ปกครองบางช่วงเปิดกว้างมาก บางช่วงเข้มงวดมาก และจังหวะที่รัฐเริ่มกังวลกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนั้นจะถูกมองว่ามีศักยภาพเป็นภัย ซิกเริ่มถูกมองแบบนั้นทีละนิด เพราะชุมชนนี้ไม่ใช่แค่สำนักนักบวชที่ปลีกวิเวก แต่เป็นชุมชนที่คนแห่มาร่วมกัน และมีผู้นำที่ผู้คนเชื่อฟังด้วยความศรัทธา ไม่ใช่เพราะรัฐสั่ง ต่อมาจุดที่ทำให้ความขัดแย้งปะทุชัด คือยุคของคุรุที่ 5 คือคุรุอรชัน สิ่งที่เขาทำเป็นเหมือนการวางรากฐานให้ซิกมีตัวตนทางศาสนาที่ชัดขึ้น ทั้งการรวบรวมบทสวดและคำสอน จัดระเบียบคัมภีร์ให้เป็นศูนย์กลางของชุมชน และสร้างศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญมาก คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต่อมากลายเป็นหัวใจของซิก แต่การที่ชุมชนมีศูนย์กลาง มีระบบ มีความเป็นปึกแผ่น มันยิ่งทำให้รัฐจับตา และในยุคของจักรพรรดิยหางกีร์ ความสัมพันธ์เริ่มตึง ตำนานและบันทึกในฝ่ายซิกเล่าว่าคุรุอรชันถูกจับ ถูกทรมาน และเสียชีวิต ตรงนี้เองที่คุณผู้ฟังต้องหยุดคิดสักนิดนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เศร้าๆในประวัติศาสตร์ แต่มันคือแรงผลักที่ทำให้ซิกต้องเปลี่ยนรูปแบบการอยู่รอด ลองมองด้วยสายตาคนในชุมชนตอนนั้น คุณเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว สอนให้ทำงานสุจริต แบ่งปัน และเท่าเทียม แต่ผู้นำของคุณถูกสังหาร คำถามที่เกิดขึ้นแทบอัตโนมัติคือ เราจะรักษาศรัทธานี้ยังไง ถ้าโลกภายนอกพร้อมเหยียบมันให้จมหายไป คำตอบของซิกคือศรัทธาต้องมีเกราะ และเกราะนี้ไม่ได้หมายถึงเกราะเหล็กอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างวินัย สร้างความกล้า การปกป้องผู้ถูกกดขี่ จากศาสนาที่เน้นภายในอย่างเดียว ค่อยๆ ขยับไปสู่ศาสนาที่มีความรับผิดชอบต่อโลกชัดขึ้น ยุคของคุรุที่ 6 คุรุฮอราโคบิน จึงเป็นเหมือนการพลิกหน้าใหม่ เขาเริ่มเน้นแนวคิดว่าชีวิตมนุษย์ต้องมีทั้งมิติทางจิตวิญญาณ และมิติทางโลก มีทั้งการสวดภาวนา และการยืนหยัดปกป้องความยุติธรรม มีทั้งพลังศรัทธาและพลังปกป้อง และนี่คือหัวใจของคำว่า เมื่อศรัทธาเกิดจากความขัดแย้งจริงๆ เพราะซิกไม่ได้กำเนิดจากการอยากแยกตัวออกจากคนอื่น แต่มันถูกโลกบีบให้ต้องชัดเจนว่าจะยืนอยู่ตรงไหน จะเป็นชุมชนที่แค่หวังดีต่อโลก หรือจะเป็นชุมชนที่พร้อมยืนขวางความยุติธรรมด้วย Part นี้เราเห็นแล้วว่าจากคำสอนของคุรุนานัก ซิกข์กลายเป็นชุมชนที่มีรากฐาน มีคัมภีร์ มีศูนย์กลาง และเมื่อเกิดการกดดันจากอำนาจรัฐ มันทำให้ซิกข์ต้องวิวัฒน์จากศรัทธาอย่างเดียว ไปสู่ศรัทธาที่มีพลังปกป้อง แต่ยังไม่ใช่จุดสุดยอดนะครับคุณผู้ฟัง เพราะคำถามที่ใหญ่กว่านั้นกำลังรออยู่ ถ้าศรัทธาต้องมีเกราะ แล้วเกราะนั้นจะหน้าตาแบบไหน และเมื่อชุมชนต้องแข็งแรงขึ้นจริงๆ ใครคือคนที่จะหล่อรูปซิกข์ให้เป็นตัวตนที่โลกจำได้จนถึงทุกวันนี้ Part หน้าเราจะไปถึงจุดที่ซิกข์ถูกสร้างเป็นคาลสา กลุ่มนักบุญนักรบ พร้อมสัญลักษณ์และวินัยที่ทำให้ซิกข์กลายเป็นศาสนาที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนที่สุดศาสนาหนึ่งบนโลก ถ้า part ก่อนเราคุยกันว่าศรัทธาต้องมีเกราะ part นี้คือช่วงเวลาที่เกราะนั้นถูกหล่อขึ้นจริงๆ จนกลายเป็นตัวตนที่คนทั้งโลกจำได้ว่า นี่คือซิกข์ หลังยุคคุรุหรโกบิน ความตึงเครียดระหว่างชุมชนซิกข์กับอำนาจรัฐไม่ได้หายไป มันขึ้นขึ้นลงลงตามการเมือง ตามจักรพรรดิ ตามขุนนางท้องถิ่น บางช่วงมีช่องให้หายใจ บางช่วงเหมือนถูกบีบคอ และความบีบคอนี้มันไม่ได้เกิดกับซิกข์อย่างเดียว หลายพื้นที่ในอินเดียเหนือเผชิญแรงกดดันทางศาสนา และอำนาจทับซ้อนกัน สิ่งที่ทำให้ซิกข์เดินมาถึงจุดเปลี่ยนระดับตำนาน คือยุคของคุรุที่ 9 และ 10 สองชื่อนี้ทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ศาสนา แต่เป็นประวัติศาสตร์ของการยืนหยัดต่อคำถามใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เราจะปกป้องเสรีภาพทางความเชื่อของคนอื่นได้ไหม แม้ไม่ใช่ศาสนาของเรา คุรุที่ 9 คือคุรุเตกบาฮาดู ในเรื่องเล่าของฝ่ายซิกข์ เขาถูกประหารในเดลี จากการปฏิเสธจะยอมจำนนต่อแรงกดดันทางศาสนา ประเด็นสำคัญไม่ใช่แค่ซิกข์ถูกกดขี่ แต่คือภาพที่ซิกข์เสนอว่า คุรุยืนหยัดเพื่อหลักการกว้างกว่าเฉพาะชุมชนตัวเอง คือสิทธิ์ในการนับถือโดยไม่ถูกบังคับ มันทำให้ความคิดเรื่องนักบุญนักรบของซิกข์ชัดขึ้นอีกขั้น นักบุญคือคนที่อยู่กับพระเจ้า นักรบคือคนที่ปกป้องความถูกต้องในโลกจริง แล้วเราก็มาถึงคุรุที่ 10 คือคุรุโคบินสิงห์ ชื่อคนนี้คือคนที่หล่อรูปซิกข์ให้ชัดที่สุดในเชิงอัตลักษณ์ ลองนึกภาพสถานการณ์ตอนนั้น ชุมชนซิกข์มีศูนย์กลาง มีคัมภีร์ มีวินัยระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในโลกที่การเปลี่ยนขั้วอำนาจเกิดขึ้นได้ตลอด การถูกไล่ล่า ถูกสอดส่อง หรือถูกบีบให้สยบ สามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าจะอยู่รอดไม่ใช่แค่ต้องมีความดี ต้องมีระบบคนที่พร้อมยืนหยัด แม้ไม่มีคุรุอยู่ตรงหน้า คุรุโคบินสิงห์จึงทำสิ่งที่เหมือนกับการก่อตั้งตัวตนร่วมของซิก เหตุการณ์นี้มักถูกเล่าถึงในวันไวซาคี คศ 1699 เขาเรียกผู้ศรัทธามาชุมนุม แล้วถามคำถามที่เหมือนจะโหดมากในวินาทีแรก เขาขอหัวของผู้ศรัทธา ขอความพร้อมจะสละชีวิตเพื่อศรัทธาและความยุติธรรม ผู้คนตกใจ แต่สุดท้ายมีชาย5คนออกมายืน 5คนนั้นถูกยกย่องเป็นปัญจเปีย หรือ5ผู้เป็นที่รัก ที่สำคัญคือพวกเขาไม่ได้มาจากชนชั้นเดียวกัน นี่เป็นการประกาศแบบไม่ต้องพูดว่า ในชุมชนใหม่นี้ ความกล้าและความศรัทธาสำคัญกว่าสายเลือดและชนชั้น จากตรงนั้นคุรุโคบินสิงห์สถาปนาคาลสา คาลสาแปลได้ประมาณว่าผู้บริสุทธิ์หรือชุมชนของผู้ที่อุทิศตน พูดแบบง่ายๆคือ ตั้งองค์กรศรัทธาที่เป็นทั้งจิตวิญญาณและวินัย เป็นทั้งความเมตตาและความเข้มแข็ง และตั้งใจเป็นสังคมตัวอย่างที่ไม่ยอมก้มหัวต่อความอยุติธรรม สิ่งที่คาลสาทำให้เกิดขึ้นทันทีคือ ซิกมีมาตรฐานร่วมที่ชัด ไม่ใช่ใครอยากเชื่อก็เชื่อแบบใจอย่างเดียว แต่คือการรับผิดชอบต่อการเป็นซิกในโลกจริง แล้วเอกลักษณ์ที่เราเห็นตามภาพเช่น ผ้าโขกหัว หนวดเครา การไม่ตัดผม มันมาเกี่ยวกับช่วงนี้โดยตรง เพราะคาลสากำหนดวินัยและสัญลักษณ์ เพื่อทำให้สมาชิกมีความพร้อมทั้งภายในและภายนอก สิ่งที่ถูกพูดถึงมากคือ 5K เช่นการไม่ตัดผม การมีหวี การสวมกำไลเหล็ก กางเกงแบบเฉพาะ และกริชหรือดาบสั้น คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งมองว่ามันคือเครื่องแต่งกาย มันคือภาษาที่บอกโลกว่า ฉันรับผิดชอบต่อความยุติธรรม และฉันไม่หลบซ่อน เพราะในยุคที่ความกดดันหนักที่สุด การมีตัวตนชัดเจนคือความกล้าระดับหนึ่ง และการที่ตัวตนนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์สวยๆ แต่พ่วงด้วยหน้าที่ทำให้ซิกกลายเป็นศาสนาที่ผูกศรัทธาเข้ากับการกระทำอย่างแนบแน่น อีกเรื่องที่น่าทึ่งคือคุรุโคบินสิงห์ไม่ได้แค่สร้างองค์กร แต่เขายังวางแผนระยะยาวที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์ศาสนา เพราะปัญหาใหญ่ของทุกชุมชนศรัทธาคืออะไรครับ คือพอผู้นำสูงสุดจากไป ใครจะเป็นศูนย์กลางต่อ ซิกแก้โจทย์นี้โดยการย้ายอำนาจทางจิตวิญญาณไปที่คัมภีร์ โดยแนวคิดสำคัญคือคัมภีร์จะเป็นคุรุต่อไป ผลลัพธ์คือชุมชนไม่ผูกกับคนคนเดียว แต่มีกฎ มีคำสอน และมีศูนย์กลางร่วมที่คงอยู่ได้แม้โลกภายนอกเปลี่ยน ตรงนี้เองที่ทำให้ซิกแข็งแรงในแบบที่ไม่ต้องมีราชา ไม่ต้องมีนักบวชชนชั้นสูง แต่มีชุมชนที่ยืนได้ด้วยวินัยร่วม part นี้เราเห็นชัดแล้วว่า ความขัดแย้งไม่ได้ทำลายศรัทธาของซิก มันกลับทำให้ซิกนิยามตัวเองชัดขึ้น ผ่านคาลสา ผ่านสัญลักษณ์ ผ่านวินัย และผ่านการวางระบบสืบทอดศูนย์กลางไปที่คัมภีร์ แต่เรื่องยังไม่จบครับคุณผู้ฟัง เพราะคำถามต่อไปคือ เมื่อซิกกลายเป็นชุมชนที่มีพลังปกป้องจริง ๆ แล้ว พวกเขาจะเผชิญโลกการเมืองและสงครามของภูมิภาคอย่างไร และจากกลุ่มศรัทธาจะกลายเป็นพลังทางประวัติศาสตร์ที่มีบทบาทในภูมิภาคได้อย่างไร Part หน้าเราจะไปต่อถึงช่วงที่ซิกต้องยืนอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของอำนาจในอินเดียเหนือ และทำไมมรดกของซิกจึงไม่ใช่เรื่องศาสนา แต่เป็นเรื่องของตัวตน ความกล้า และความเมตตาที่เดินคู่กับความเข้มแข็ง เมื่อซิกมีคาสา มีวินัย มีสัญลักษณ์ และมีศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่ยึดกับคัมภีร์ สิ่งที่ตามมาคือซิกไม่ใช่แค่ชุมชนศรัทธาอีกต่อไป แต่กลายเป็นกลุ่มคนที่มีโครงสร้าง พร้อมจะยืนอยู่ในโลกการเมืองที่ปั่นป่วนที่สุดช่วงหนึ่งของอินเดียเหนือ หลังยุคคุรุโกบินซิง ภูมิภาคปัญจาบและพื้นที่รอบๆ เข้าสู่ช่วงเปลี่ยนฐานของอำนาจ จักรวรรดิโมกุลเริ่มอ่อนแรงลงจากแรงเสียดทานภายใน ขณะเดียวกันก็มีแรงกดดันจากภายนอก ทั้งการรุกราน การแย่งชิงพื้นที่ และศูนย์อำนาจท้องถิ่นที่ผุดขึ้น ในช่วงเวลาที่รัฐส่วนกลางเริ่มเอื้อมไม่ถึงพื้นที่ชายขอบ กลุ่มที่มีวินัยและความเป็นปึกแผ่นย่อมมีพื้นที่ให้เติบโต แต่ก็ต้องเจอการปะทะมากขึ้นเช่นกัน ซิกในช่วงนี้เผชิญทั้งการปราบปรามและการเอาตัวรอด บางช่วงถูกไล่ล่า ต้องกระจายตัว หลบซ่อน และกลับมารวมตัวใหม่ และนี่เป็นจุดที่ทำให้คำว่านักบุญนักรบไม่ได้อยู่ในสโลแกน แต่มันอยู่ในชีวิตจริงของคนที่ต้องปกป้องครอบครัว ชุมชน และศักดิ์ศรีของตัวเองในโลกที่เปลี่ยนเร็ว ต่อมาเมื่อศูนย์อำนาจใหม่ค่อยๆตั้งหลักได้ ซิกก็เริ่มมีบทบาททางการเมืองมากขึ้น สิ่งที่คนจำนวนมากนึกถึงเมื่อพูดถึงซิกในเชิงรัฐและอำนาจ คืออาณาจักรซิกในปัญจาบ โดยเฉพาะยุคของมหาราชารันชีตซิงในต้นคริสตศตวรรษที่ 19 ยุคนี้ทำให้ปัญจาบกลายเป็นรัฐที่เข้มแข็งและมีระบบ และทำให้เราเห็นว่าซิกสามารถเป็นทั้งศาสนาที่เน้นศรัทธา และเป็นชุมชนที่สร้างระเบียบสังคมได้จริง แต่ถ้าเราซูมออกให้กว้างขึ้น ประเด็นสำคัญไม่ใช่แค่ซิกเคยมีรัฐ ประเด็นคือแก่นของซิกถูกหล่อจากความขัดแย้งตั้งแต่ต้น ซิกจึงมีภูมิคุ้มกันแปลกๆ คือ ไม่โรแมนติกกับอำนาจจนลืมความถูกต้อง และไม่หนีโลกจนลืมความรับผิดชอบต่อมนุษย์รอบตัว เพราะถ้าเราย้อนกลับไปที่คำสอนตั้งแต่ยุคคุรุนานัก ภาพใหญ่คือพระเจ้าหนึ่งเดียว มนุษย์เท่ากัน ทำงานสุจริต แบ่งปัน และไม่ยึดติดพิธีที่ใช้กีดกันคน พอมาถึงยุคคาลสาก็เติมอีกชั้นว่า เมื่อความอยุติธรรมกดรัวผู้คน ศรัทธาไม่ควรเงียบ ศรัทธาควรยืนอยู่ข้างผู้ถูกกดขี่ และพร้อมปกป้องเสรีภาพในการเป็นมนุษย์ของคนอื่นด้วย คุณผู้ฟังลองสังเกตว่าความขัดแย้งในเรื่องนี้ทำหน้าที่เหมือนเตาหลอม มันเผาเอาส่วนเกินออก และทำให้แก่นแข็งขึ้น ถ้าไม่มีสังคมที่เต็มไปด้วยกำแพงชนชั้น พิธีกรรม และอำนาจที่กดทับ คำสอนเรื่องความเท่าเทียมอาจไม่คมพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคนจำนวนมาก ถ้าไม่มีแรงกดดันจากการเมืองและความรุนแรง ซิกข์อาจไม่ต้องพัฒนาวินัยและตัวตนที่พร้อมรับผิดชอบต่อโลกขนาดนี้ และนี่คือความหมายของชื่อเรื่องเราจริงๆ กำเนิดศาสนาซิกข์ เมื่อศรัทธาเกิดจากความขัดแย้ง ศรัทธาที่ไม่เกิดจากความสะดวกสบาย แต่เกิดจากการยืนยันว่า ต่อให้โลกบอกให้เราเลือกข้างแบบเกลียดชัง เรายังเลือกทางที่ศักดิ์ศรีของมนุษย์มาก่อน ก่อนจบผมอยากทิ้งภาพหนึ่งไว้ให้คุณผู้ฟัง ถ้าคุณมองซิกข์แค่ภายนอก คุณอาจเห็นภาพโพกหัว เห็นเครา เห็นสัญลักษณ์ แต่ถ้ามองให้ลึก คุณจะเห็นคำสัญญา คำสัญญาที่คนคนหนึ่งให้กับตัวเองว่า จะไม่หลบซ่อนเมื่อเห็นความอยุติธรรม จะไม่ยอมให้ศรัทธากลายเป็นข้ออ้างในการกดคนอื่น และจะไม่ปล่อยให้ความกลัวทำลายความเมตตาในใจตัวเอง และคำถามสุดท้ายที่อยากชวนคุณผู้ฟังคิดต่อหลังจบซีรีส์นี้ก็คือ ในโลกปัจจุบันที่ความขัดแย้งยังเต็มไปหมด เราจะสร้างศรัทธาแบบไหนที่ไม่ทำให้เราเกลียดคนอื่นมากขึ้น แต่ทำให้เรากล้าเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นได้จริง เพราะทุกครั้งที่เราถูกบีบให้เลือกข้าง ประวัติศาสตร์ของซิกข์เหมือนจะกระซิบบอกว่า บางทีคำตอบอาจไม่ใช่การเลือกฝ่ายที่ดังที่สุด แต่อาจเป็นการเลือกหลักการที่ยากที่สุด ความเท่าเทียม ความรับผิดชอบ และความกล้าที่ยังเหลือที่ว่างให้ความเมตตาเสมอ